สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้านิดหวยฮานอยสำหรับลาวพัฒนากันแล้วนะคะ สำหรับครั้งที่แล้วเข้าสองสองเต็มๆเลยนะคะ ใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วป้าก็จะลงสายด่วนให้เหมือนเคยนะคะ ก่อนประมาณหนึ่งทุ่มสำหรับลาวพัฒนานะคะ วันนี้มาตามกันต่อเลย ป้ามีตัวเลขเด่นๆดีๆอะไรมาฝากนะคะ ลาวพัฒนาของป้าสี่ชุดเหมือนเดิมค่ะ แปดเก้า แปดหก ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง เอาแบบเร่งด่วนกันเลยนะคะ สำหรับสามตัววันนี้แพนให้เห็นชัดๆเนาะงวดที่แล้วป้าแพนให้เห็นไม่ชัด ขออภัยด้วยนะคะ แปดหนึ่งสอง สองหกสี่ แปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งหก เอาไปลุ้นกันเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมติดตามสายด่วนของป้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าดูคลิปของป้าให้จบนะคะ คลิปของป้าประมาณแค่นี้เอง ขอบคุณค่ะ